สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆ ฟังเสียงลมพี่น้องฟังเสียงลม มื้อนี้ลมเป็นมื้อที่สามพี่น้อง มื้อวานนี่แห้งแห้ง ลมเป็นโงนเป็นโงนมาหัวปากใหญ่ สาวแพงไปอยู่เทียงหน้าว่านี่เทียงจนเพื่อนพี่น้อง เป็นคืนเป็นคืนมาเทียงนะจน ลงเลงลงเลงเพื่อนนวลเนียนนวลเนียน พอพอ ตอนเช้าของวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญละหาโคกมื้อที่สองว่าซะ แต่ว่าคือหนาวแท้เป็นตาสิได้ไปอย่าบ่นอบุญละหาโคกนี่เนาะ คิดว่าสิไปเลาะเบิ่งแหน่เห็นสินงามๆก็สิซื้อไปผาก เอฟ ซี เนาะพี่น้องจักผืนสองผืนแต่ว่ามันสิเป็นตาได้ไปอยู่บ่เนาะ พังเบิ่งเนาะ พังเบิ่งสีสวยๆก่อน มื้อนี้สาวแพงกะกะเกียมของอยู่ของกินพี่น้องเครื่องดมเครื่องดื่ม นี่แหละผู้อุปถัมภ์เนาะสปอนเซอร์ก็คือไอแม็กทิวคือเก่าพี่น้อง ไอแม็กทิวทาง USA จัดหนักจัดเต็มทุกมื้อทุกวัน แนมไปทางวัดกับผู้หลังคากับมุ่งแล้วแหล้วเนาะ เริ่มปูกระเบื้องตั้งแต่มื้อวานนี่ ยายอ้วนลงไปจังหน่อยส่วนหมูมาเอากับข้าวเด้อยายอ้วน ข่อยเกียมไปให้แล้วเด้อนี่
ได้ยังแน่
เด้ ได้ยังแหน่ก็ซ้ำสิเฮ็ด
ปา ดโท สบายดีพ่อแม่พี่น้องปาดมาคือลายแทะมือนี่ปาดโทกระเป๋า
ได้ยังแหน่ก็ซ้ำสิเฮ็ด โอ้ย จูหาหากว่าลายแท้ๆทั้งเด็กน้อยเล็กๆว่าซะฮุบ
บ่ได้เว้าจู้หา
ฮุบมาเบิดเฮือนเบิดซ่านว่าซะ กะนัดกันต้มข้าวเปียก
ลูกติดลูกติดพี่น้อง <laughs> พ่อแม่ลูกลูกหลานติดผู้เฒ่าได้หลานเพราะว่าแม่เขาไปทำการทำงาน
เออ จูหาคือคืนได้ขนาดบ้านน้อยเป็นเฮือนดียังวุ่นวุ่นสะแพงกะหากันเคยไปร่วมงานเขาเจ้าเนาะ
เบิ่งแม่ผักหอมนะเก็บเข้ามา
คือเก็บน้อยแท้
อ้าวมึงก็เบิ่งตีกูก็จะเก็บหลายแล้วกูก็จนเมื่อยเก็บ
ผักบัวไปเอาน้ำอันแม่ยายอุ่นเด้อคันคันอยากเอามาห้วยหนามันนะ แม่ยายอุ่นมีผักบัว
บ่บ่มีต่างสายบน
บ่ใส่ผักหอมป้อมเอาก็ได้
บ่แล้วเว้าต้มข้าวเปียก
บ่บ่ใส่ผักหอมหักผักซี่
แม่นเบิดบ่เนี่ยนะ
แมนเบิดนี่แหละนี่นี่ อันข้าวเปียกนี่
มามามา มารับกับเขาไปเห็ดกิน
แม่แดง แยกต้มต่างหากหม้อหนึ่งเด้อนี่นะมันมันข้าวเปียกมันเบิดเท่านี้แล้วเอาเส้นเพอ
เออเสร็จเพราะว่าแยกแล้วโต๊ะ
เออ
ลวกเอาตัวมา
บ่ลวกก็ ทิ่มลงหม้อโลดแล้วก็ตักกินไวๆนั่นก็ได้อยู่ดอก
มันสิ
มีกระเทียมครึ่งโลแล้วก็หมักถั่วหมักหมักถั่วนี่ตำกินกับปิ้งปลาทูเด้อกับข้าว
มีกล้องมาสิสบายดีเพิ่นสบายดี
ซุ่มซุ่มนี่ อันนี้ซุ่มนี่นะ
ใหญ่ไม่ใหญ่
เออ
สวยครับ
โครงไก่
ซุ่มนี่นะอันนี้นะไปเห็ดตำถั่วย่อคนกลางเว้นต้นนี้โค้งไก่ซุ่มนี่ในต้มข้าวเปียกนี่
เออต้มกระเปียกต้มเพอพวกโครงไก่นี่พวกลูกซีนนี่ห้วยหนามัน
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกไผ่สิมีนะหันในสามถุง
ปลาทู
กะสิมีเขาเอามาประกอบนี่
เออ
เอาลงไปโลด
ต้มใส่อีกเหรอโครงไก่ลายอยู่เนาะมันจะกลุ่มกิน มันมีสามโลก็เป็นแปดโลเพอกระต่างหาก
มีคะแนนเขาช่วย
พี่น้องเอ้ยด้านในสวนเงานี่
อ่า <laughs>
เว้าสิให้บ่าวแพงมา
เห็ดบ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเห็ดกินเลย
สิให้อันบ่าวแพงมามือได้ก็อย่าปากวิทย์เห็ดวิทย์เห็ดกับข้าวก่อนเพิ่นว่า
กาเพกับจอกเอาไปขึ้นโตเด้อ คือเก่านั่นล่ะ ให้กับเจ้าอันต้มน้ำห้อน ปลาสองคนไหวบ่นี่ฮะ
ไว้ไว้
พันกว่าบาท
นี่ได้
เออ กาเพก็สองร้อยกว่าแล้วเนาะ ทงเดียวนะ อ่าสุดผลนักพี่น้อง <laughs> ฮิ สองคน
เราก็สบายดีป่ะลูกสบาย
โอ้ยสาวแพงพันขี้ว่าสามารถพามหวดความพัน ป้าความพันนี่ซาลือไปบ่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
สาคือ ยังเนี่ยเป็นหมออันเดียวแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เดียวเลยได้นั่น
พันพัน
พันพันเป็นหมอเดียวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นเดียว มีแต่พัน
พันยังคืนนี่
พากันกินแล้วว่าข้าวเปียกมา
มีสร้างเลย
อิ่มแล้ว โอ้อีหล่าก็มางัดนำอีก อ่า เห็นตอนกระดูกว่าล่ะนะเห็นข่าวอยู่บ่ เบิ้นแซ่บบ่ลูก หืม ซาแพงลงมาพอดีเขาเจ้ากาเกียมกินเนาะพี่น้องตอนเที่ยง
อันนี้เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นข้าวเปียกเลยเนี่ย
ข้าวยังข้าวช่วยข้าวจับ
บ่ ก๋วยเตี๋ยวจับ
ใส่ระเบาคือบัวปรุงมักผิก
มาเด้อพี่น้อง จักไปเลยบ่บ่เห็นหยังเอาเลย
ปลามักผิกน้ำส้มอีหยังก็บ่ใส่เลยบ่
แซ่บๆพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮง
ผู้
ร่ำรวยร่ำรวย
ผู้ใหญ่ใจดีบ่
ถึกเลข ร้อยล้านพันล้านเด้อสาธุ
พอบ้านเฮานี่คือสิบ่ทอข้าวปุ้นแล้วเนาะกินพังกินพังอยู่
คือเก่า
ว่าแต่เส้นมักเบิดไว้
ตัวนี้ก็คักเอื้อนแล้ว
อืม
กินง่าย
ตัวนี้แฮงมักแห้งละบ่าวะ เออ
ต้มเป็นหม้อกับลูก
จัดหนักจัดเต็มแปดโลมื้อนี้
คันแม่นมี น้ำน้ำ
คันมันบ่พอหนัก
น้ำเหลืองๆนั่น
มีเฮาเอามาไว้อยู่
คือบ่มาใส่ซะ
อ่าเจ้าคือบ่ใส่ซะ
เอามาสีดเท่านั้น
เออมีทั้งน้ำซอส
ในใส่น่ะ
ผาเขียวกับซอสพริกซอสหมัก
น้ำเหลืองๆ
หานะน่ะไปแม่ไปปรุง
เฮ้ยพอไปหาเบิ่ง
ฮิ คันมีน้ำเหลืองๆใส่แห้งสิคักว่าซะ
สวัสดีพี่น้องเอ้ยกินข้าวเปียกผักเที่ยงตอนนี้นะเรื่องงานน่ะกินข้าวเปียก
<laughs> คือบ่ปรุงละบ่าวโอ้ยกินคือเด็กน้อยมันได้สิคัก คือกินจืดแท้
มามามา สบายดีพี่น้อง
สาวเขา มามื้อนี้
แม่น
ตำบักหุ่งนี่อย่าคืออึดหมักพริกอยู่เนาะ
นี่ตักใส่ไปน้ำนี่ข้าวเปียกก็ตักใส่ไปโหลดพระอยากกินก็กินผ้ามันบ่เต็ม
โอ้มื้อนี้มีหวานนำ
ผ้าดอก
เขาเห็นเป็นระดับสองภาคกลายเป็นภาคหนึ่งเลยเลยนะ
ฮะ
กับข้าวมื้อนี้ คืออยากน้อยเนาะมันไปเน้นอยู่ข้าวเปียกพู้นเนาะ
ไปหาสร้างผ้าหนึ่งค่ะ
พี่พี่
เอาไป เอามานะมีไปอยู่นี่
อ้าวผ้าต้นมา
เฮ้ยเอาผ้าตัวนั้นผ้าผ้าเปล่ามา เฮ็ดหยังอีกเลยจอยนี่
จอยเฮ็ดหยัง
จอยมันจะกินอย่างเดียว
เอ้า มันมักได้ข้าวเปียกนะข้าวต้มข้าวเปียกยามได้แล้วบ่เฮ็ดหยัง
แม่น
มันเอาถ้วยบักใหญ่ใส่โลด
พอน้องบูมได้ตัวใหญ่แล้ว
แล้วเจ้าวันนี้เขาก็ซ้ำแล้วก็เจ้าหาซ้ำว่ามีซ้ำอยู่นี่นะ
ผมไม่ทราบไหมคะ
เขาเปียกนะ
เธอมักข้าวเปียกจอยนั่นมื้อน่ะเธอก็เอาถ้วยตีนสร้างบักใหญ่
คันไม่ใช่เลยสวย
มื้อนี้นะมื้อนี้เธออยากซอดอีกนะเนี่ยยังจะหาอยู่เลยเธอสิกินเบิร์ดบ่เธอกินเบิร์ดบ่สิตักไข่ไหมว่ะ
บ่มีได้พี่น้อง
ยังอัน ยังเพอเด้คันบ่อิ่มก็พากันต้มอีก
เดี๋ยวยังอยู่เสร็จนะหักตัวอันนั้นข้างหน้ามาอยู่
เออ เออ
เบิดได้แล้วมันเบิดระบาดต่อมันเบิด
ข้างในมันเบิดแล้ว
น้ำซุปมันเบิด
เบิ่งหน้าตาลูกชิ้นไก่
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บอะลีเจียวกระเทียมโห้ยอยู่
โอ้ย
โอ้ย
อืม
ตอนบ่มีแต่น้ำบาด เฮ้ยตักไปแต่ก็เจ้ากินอยู่เฮาบ่บ่กินบ่
หาเด้นั่นน่ะ ลวกเอาสุดน่ะ
นี่หลวงตัวนี้แล้วนี่
ผู้หญิงเฮ็ดไทยภาษาข้าวเปียก
เออเขาเจ้าขึ้นอยู่
พระเจ้าขึ้นอยู่ บักน้อยย่อขึ้นไปอยู่
เอาขึ้นไปเลย
พาเข้ากับบรรยากาศ ยามอัน อากาศหนาวๆ อากาศมันหนาวเนี่ยมันก็ได้เข้ากันคัก
บ่วงหนึ่งบ่วงบ่น่ะจอง
เปียกก็กินได้เดียวกูกินหอมมันเบิร์ดก็
ยันอ้วนทั้งใดจะเป็นจองเลย
หลังคมหลังคามุงแล้วแล้วเหลือแต่ปูกระเบื้องปูกระเบื้องก็ได้ครึ่งหนึ่งเลย ศาลาหลังใหม่ หอแจกหลังใหม่พี่น้อง
โอ้จนยังบ่ทันถึง
จากเก่ามาลิสเคิลใหม่
เอาหวานบ่ลูก
ใครเห็ดหวานเฮ้ย ปลาเมาบ่
ปลารัง ปลาลัง
เสาหลังเสาหลังเสาหลังอย่างเดียวบ่หรือปลาเมานำ
อืม
เออ
บ่วงอยู่ใช้กับบ่วงนี่ฮะ
ศรัทธา ศรัทธาเสาหลังมีน้ำหวานมื้อนี้
ผ้าขาวผ้าเดียวยางขึ้น
สปอนเซอร์
นี่เด้นี่นะ คนย่อไปสามผ้า นี่ลายสิลายสิโอ้ไปเอานั่นน่ะ ไปน่ะนั่นไปเอาเนี่ยนะท้องสามผ้าคงหน่อยเดียวหนู
จงไปใส่ เรื่องย่อไปสามภาพ เอามาเมียเนี่ยไปเอามาค่ะมันเหลือคนเอามาเมียนั่นเอา
ละ ไปเอาผ้าขาวมาเมียที่ไหนนะไว้ไป ไป
ย่อไปสามภาพแรกผ้าเดียว
ไปอยู่ไสสองผ้าน่ะ
ตามลำไปสามผ้า ก็ย่อไปสาม
แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้แซ่บหลายขอบใจหลายเด้อ
บ่อิ่มไปเบิ้ลใหม่
อิ่มข้าวเปียกบ่ เดี๋ยวเพิ่นท้องเบาโอเคบายบายมาหากินอีกอ่ะ
หาปูมันแหละมันมันมาก
กินแต่ละจุ่ม โอ้กินกินไผกินมันเนาะกินข้าวเปียกเนี่ยง่ายๆ ถวยไผถวยมัน
สบายดีพี่น้อง กินกับเปียกกินไปกินมันตอนกิน
แซ่บบ่ไอ้เข้ากับอากาศทางเนาะ
แซ่บแซ่บ
อากาศหนาวๆกินร้อนๆนี่คักว่ะ
แม่น คักคัก
เออเอาก็กินรถ
พ่อใหญ่กินแล้วบ่ข้าวต้มข้าวเปียกนั่น
ยังกินข้าวเปียกนี่แหละ
หนังดีๆได้ไงเลย
เอาเอาเอากินลูก กิน กินรถ
โอ้ยสองคนงอแงกงอแงกใส่กัน
ไปดีพี่น้อง มาเดินข่าว
คิดข่าวอะไรทางนี้
ก็เป็นใส่ถุงยาง ไปไปบุรีไปว่าการเทศ
หลายคนพี่น้องอยู่ศาลาผู้ก็หลาย เดี๋ยวไปส่องเบิ่งข้าวเปียกไปฮอดบ่ทางหน้าเด้ ไปสัมภาษณ์เบิ่งก่อน เด็กๆคือสิกินแล้วแหละเด็กๆเล่นแหละ เล่นตามอัธยาศัยแล้ว ตั้งนี่ได้ครบแล้วบ่ข้าวเปียกนะ
ยังบ่พอ
ได้กินเบิดคุคนแล้วบ่
สบายดีพี่น้องกำลังกินกันตอน
ข้าวเปียกยังบ่ทั่วว่าซะผู้ใดบ่อิ่มก็ไปเบิ้นเด้อข้าวเปียก
ยังบ่อิ่ม
หืมไปเบิ้นเลย คนเสิร์ฟก็คือบ่อยากมีปานใด
เอาเอื้อยหามาให้นะป้าใจจ้ะ
ป้าเขาเจ้าแบบง่ายๆได้ผู้ใดอยากแล้วไปส่งกินอยู่พุ่นจุดมันอยู่พุ่นเพราะว่า
ติดกูเราชื่อน้ำน้ำบาวซะแปดสิบพันอยู่ในนี่
นี่มาแล้วผ้าหนึ่ง
เฮ้ยกูจะบอกทันกินไหม
อ้าวผู้ใดบ่ทันได้อ้าวข้าวเปียกนะ
เปียก เปียกบ้า เปียกบ้า
ถ้าเป็นเครื่องดื่มกาแฟนะผู้ใดอยากแล้วลงไปส่งกินอยู่พุ่นเพราะว่าจุดกาแฟอยู่พุ่น
ผู้ยอกถ้าได้กินแต่คำดอก
บอกแล้วจูหานะตึงกินสร้างบ่เรือกินเสือบ่อิ่ม
แม่ร้อยเอ้ย
คอยให้เจ้าจัดมาเต็มกระซ้ำเจ้ายังไปจงไว้อยู่สามโลเป็นอะไรบาทนี่ได้ต้มใหม่อีกแล้วเด้หันพอดีรวมแล้วแปดเก้าพอดีเบิดเก้าโล
พี่น้อง
เฮ้ยมึงอย่า
มายาอยู่นี่ก็ให้กินหมดนี่
หวานหมอใหญ่หนึ่งบ่พ่อ
อันนั้น
ปลาทูสามโลหมักถั่วแต่ละจูมันคือเหลือว่าจูหานตึงขนาด <laughs>
สงสัยว่าติดใจจูหาเห็ดกินแซ่บมันละบ่เหลือ
แม่นบ่แม่นห่อลายบ่
แนมเบิ่งคือผมไม่ได้มีไปห่อนะก็สิห่อกันลูกเต้านี่ละห่อ
แต่แบบมันบ่หลายบ่จ้าก็จังเบิด
หามาจะเซ่แต่แตกเศร้านี่นะ
เฮ้ยกูเฮ้ย
เฮ้ยกูเฮ็ดช่องหมอสามหมอกูก็ได้กินพ่อสิ
เฮ้ย
เอานี่นี่เด้นี่หมอสุดท้าย
เฮ้ยกูหอมกระเทียมไปหอดเฮือนกูก็เลยติดกลิ่นมา
เอาแหละเส้นเพิ่นน่ะสุกแล้วเอ้ย
สุกแล้ว
นี่หมอสุดท้ายท้ายสุดเอาลงอีกยังหลายคนอยู่ได้เอื้อยพันกินนะ
อย่าพาวมันสิอืดโพดเอาทีละน้อย
เออ
แต่อืดโพดใด อืดโพดแล้วมันบ่แซ่บ
ขอก่อนหมูก็ได้บ่เฮ้ย
นี่เด้เฮาคอก่อนนะนี่ตักเอง